ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็ ลุงน้อยก็จะดึงน้ำใส่ขานะ วันนี้เอาเปลี่ยนเป็น อาร์ ที ร้อยสิบนะ ปั๊ม เป็นปั๊มหน้าสามนะทุกคนนะเป็นปั๊มเดิมแต่วินนี่จะใช้ลุงน้อย เป็นหน้าห้านะ ดึงนะ สายพานก็เส้นเดิมสายพาน เบอร์ห้าสิบสอง นี่ก็ที่ลุงน้อย ทำหอบไปนะแต่เวลาดึงน้ำก็ไม่รู้ว่าเขาจะ หอบหรือเปล่านะ แล้วก็ นี่นะออกไปดึงตรงหน้าบ้าน ดึงใส่คาฝนไม่ตกโหคาเหี่ยว หน้ากองของ น็อตท่อซิ่ง ตัวต่อไอดี เลสสวยๆนะ ครับดึงน้อยไปตั้งเครื่องก่อนเดี๋ยวดูกันอีกทีก็ตอน โยกน้ำเนาะโยกน้ำแล้วก็ลองติดเครื่อง ครับลุงน้อยก็เตรียม ตั้งเลยนะเตรียมใส่หัวโยกเดี๋ยวไปเดินเตรียมเดินท่อไว้ข้างในกันนะทุกคนนะนี่ช่วงนี้ลุงน้อยก็ เปลี่ยนเป็น สายอย่างนี้เลยนะพอครั้งแล้วลุงน้อยดึงนี่รั่วน้ำรั่วกัด ตรงนี้เป็นโพรงเป็นรูนะทีนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่ อย่างนี้นะประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวก็ไปเคลียร์สายข้างในก็เดี๋ยวก็จะมาโยก มาช่วงนี้ก็ใช้ข้อทดนะทุกคนนะ เหมือนอย่างตรงนู้นเนี่ยอย่างฝาขนุนเนี่ยจากสี่พอท่อข้ามทางนี่ของลุงน้อยเป็นหน้าสี่สี่ทดเหลือสามแล้วก็ใช้ ที่ไปดึงน้ำบ่อเนี่ยใช้ต่อ ครับเดี๋ยวลุงน้อยไปเคลียร์สายในบ้านกันนะทุกคนนะเคลียร์ ท่อ ลายท่อวางให้เรียบร้อยก่อน จะได้ติดเครื่องกันทุกคน หนักแล้วใกล้ขึ้นแล้ว ลึกด้วยอ่ะ นี่ก็นี่ก็น้ำลง ลืมเร่งเครื่อง เร่งเครื่องก่อน แล้วก็เสียงจะเป็นแนวนี้นะดึงน้ำเสร็จอ่ะก็เร่งมากไม่ได้นะ เมื่อกี้ลุงน้อยต้องขยับอีกนะเปลี่ยนสายพานใหม่ เอาเบอร์ห้าสิบใส่ เพราะเบอร์ห้าสิบสอง หย่อนนะเมื่อกี้สายพานลื่นอันนี้ยังลื่นเลยนะ ลุงน้อยไม่ได้ตั้งใหม่อีกนะ เร่งเครื่องไม่ได้เร่งเครื่องร้องอีดเลยนะ ก็เสียงหอบก็ถ้าใครชอบเสียงหอบก็เสียงหอบก็จะประมาณนี้นะ ดึงน้ำนะ เสียงหอบก็จะประมาณ อย่างเงี้ย แต่บางคนถ้าไม่ชอบเวลาดึงน้ำหอบเขาก็ อย่างภรรยาของลุงน้อยก็เขาไม่ชอบเขาก็ว่าเสียง เขากลัวเครื่องพังมั่งอะไรมั่งนะ แต่ลุงน้อยว่าไม่ไม่ไม่น่าเกี่ยวนะ แต่ถ้าใจลุงน้อยจริงลุงน้อยชอบนะ ชอบมากเลยเสียงหอบเนี่ย เมื่อวานนี้ลุงน้อยอัดช่วงหัวฉีดตรงนั้นไม่แน่นนะ น้ำมันรั่วเลยลุงน้อยไปตลาดไปซื้อ เทปพันเกลียวนะผ้าพันเกลียวมาพันหายหายไปแล้วนะ ไม่มีหยดไม่มีอะไรแล้ว ช่วงนี้ดีเลยนะทุกคนนะเนี่ย มีหยดนิดๆดึงรุ่นแล้วโหพุ่งกระจายไปเบื้องหมดเลยนะ ตรงนี้โบเลย รุ่นนี้ ไม่มีรั่วเลย ครับเดี๋ยวเวลา ตอนจะหยุด ดึงเดี๋ยวลุงน้อยจะลองเร่งให้ดูนะถ้าเร่งได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวลุงน้อยลองเร่งหน่อยนะทุกคนนะ ว่าเขาจะหอบเสียงเป็นยังไงนะ ถ้าเร่งอีกหน่อยก็ เสียงก็จะหอบเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะ นี่นะก็หอบเป็นอีกอย่างแล้วเสียงเคกเขาก็จะดังเหมือนยันมานะเสียงก๊อกก๊อกก๊อก จะดังเหมือนยันมาเลย แต่เรื่องประหยัดน้ำมันนี่ลุงน้อย อยากจะลองนะ เดี๋ยวรุ่นหลังเดี๋ยว เอาไปดึง หยดน้ำแปลงหลังบ้านนะเดี๋ยวลุงน้อยจะลองเอาเครื่องนี้ไปดึง ว่าจะประหยัดมากไหม แต่ลุงน้อยคิดว่าน่าจะประหยัดนะเพราะเขาฉีดเป็นฝอยมากเลยนะ แต่หัวฉีดของลุงน้อยเก่าที่ถอดไปที่ลุงน้อยลองนะไม่เป็นฝอยแล้วอะคือว่านานแล้วเนาะสิบกว่าปีแล้วอะ แต่นี่เป็นฝอยมากแล้วก็เสียงดังมากอะเสียงป๊อตป๊อต ดังตกใจเลยนะ ครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีก็ตอนที่ลุงน้อยใกล้จะเต็มนู่นเนาะ ครับก็เสียงหอบดุๆเลยนะ อันนี้ขนาดเป็นท่อเดิมนะทุกคนเนี่ย ท่อเดิมๆแต่ลุงน้อยทะลวงไส้แล้วก็ปลายหน้าสองมาใส่นะ นี่นะ ไม่น่าเชื่อนะทุกคนนะว่า เปลี่ยนแค่หัวฉีด เครื่องจะหอบขึ้นมาได้ ถ้าใครอยากได้หัวฉีดก็คอมเมนต์เข้ามาหาลุงน้อยได้เลยนะ ไม่ก็คอมเมนต์เข้าไปหา พี่สันคนโคกรถไถทองคำได้เลยโดยตรงนะ เฟซก็คนโคกรถไถทองคำถ้าเบอร์โทรก็ เดี๋ยวลุงน้อยจะถ่ายดูที่หลังนะ ครับเดี๋ยวลุงน้อยไป ย้ายท่อกันนะทุกคนนะ ครับกับประมาณนี้นะทุกคนน้ำออกอะ ถามว่าออกดีไหมออกใช้ได้นะ แต่เป็นวินนี่ที่ลุงน้อยใช้นี่ก็ เป็นวินหน้าห้านะทุกคนนะเนี่ย เป็นวินหน้าห้าดึง ถ้าห้าครึ่งลุงน้อยก็ไม่รู้ว่าจะดึงไหวหรือเปล่านะ แต่ลุงน้อยว่ากำลังดีนะวินหน้าห้าแต่ต้องตั้งสายพานให้ตึงกว่านี้หน่อยเนาะ นะ น้ำก็ประมาณนี้ออกแรงใช้ได้นะ หอบเสียงหอบก็หอบเพราะๆนะ ถ้าใครชอบอะ ถ้าถามลุงน้อยลุงน้อยชอบ เสียงอย่างเงี้ย เสียงเคกเขาจะเหมือนของยันมาเลยนะเสียงเคกอะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ